สวัสดีครับแฟนเพจ YouTube ของผมนะครับ Tanapong Lugnakornpol นะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันเลยนะครับ วันนี้ยินดีนะครับที่จะได้มาพบกับแฟน YouTube ของผมเองนะครับ ก็คือวันนี้เย็นนี้ผมจะทำการไลฟ์สดนะครับ ไปที่ช่อง โมโนเอ็มไทยนะครับโมโนโพโล โมโนไลฟ์แล้วก็รวมถึงโมโน29นะครับ เราตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็ หลังจากที่ได้เป็นนักพยากรณ์แล้วก็สอนลายมือมากว่า10 ปีเนี่ยยังไม่เคยได้พบหน้าพบตากับแฟนเพจเลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีๆมาเจอกันนะครับ นอกจากจะมาเจอกันแล้วนะครับ ผมจะนำ ข่าวดีมาบอกก็คือว่าผมจะตอบฟรี ให้1คำถามสำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามา ชมเพจ ชมรายการไลฟ์สดคืนนี้นะครับ ว่าในเรื่องของการ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ กากบาทกลางฝ่ามือดีอย่างไรนะครับกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนของมือ แล้วก็ถ้ามีแล้วมันดีอย่างไร นะครับ แล้วมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับ เจอกันที่ช่องโมโนเอ็มไทยนะครับ ทีนี้ ข่าวดีคือว่าผมจะทำการ ไลฟ์สดเนี่ยผมจะให้สิทธิพิเศษสำหรับแฟนเพจของผมเอง ที่ ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ สามารถที่จะส่ง ภาพนะครับลายมือเข้ามา ชม มารับคำวิเคราะห์ฟรีนะครับกากบาทกลางฝ่ามือเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูนิดนึงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะเรียกว่ากากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ตรงนี้นะตอนนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ ตรงนี้เขาเรียกเส้นสมองนะครับ ส่วนตรงนี้เขาเรียกเส้นใจ กากบาทกลางฝ่ามือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ใต้เนินเสาร์กับใต้เนินอาทิตย์กากบาทไขว้กันอยู่พอดีนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายที่พิเศษนะครับ คนที่มีเครื่องหมายนี้อยู่ตรงใต้ตำแหน่งนี้ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองเนี่ยจะเป็นคนที่พิเศษ เป็นคนแคล้วคลาด เป็นคนโชคดี เป็นคนมีปาฏิหาริย์ชีวิต เอาว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ รายละเอียดต่างๆ เย็นนี้พบกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ คนที่ท่านที่สนใจที่จะเข้าไปชม มโนไลฟ์ว่าในเรื่องของ ลายมือกากบาทกลางฝ่ามือและก็เรื่องอื่นๆนะครับ ท่านสามารถที่จะ ส่งคำถามเข้ามา ถามได้ฟรี1คำถามกับผมก่อนนะครับ ถามอะไรก็ได้นะ เกี่ยวกับลายมือ <laughs> ส่งภาพลายมือเข้ามานะครับ แล้วก็ตั้งคำถามมา1คำถามฟรีนะครับ โดยการเบื้องต้นเลยให้สแกน QR code ตรงนี้นะครับ สแกน QR กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา แล้วก็ส่งภาพลายมือเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะครับผมตอบให้ฟรีทุกคนตอบด้วยตัวเองเลยนะครับเนาะ โอเคครับเย็นนี้พบกันที่ช่องโมโนเอ็มไทยไลฟ์สดสอบถามพูดคุยกันและรวมถึงให้ความรู้เรื่องเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับเดี๋ยวติดตามที่ช่องโมโนเอ็มไทยตอนทุ่มตรงคืนนี้วันนี้นะครับวันนี้วันที่ 22 เนาะ22 กรกฎาคม 2522 ตรงวันพฤหัสนะครับก็พบกันตอน1 ทุ่มตรงที่โมโนเอ็มไทยนะครับ Tanapong lugnakornpolยินดีพบกับทุกท่านและก็ตอบคำถามฟรี1คำถามให้กับทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ